สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งพลัสของรัฐบาลนะครับว่าใครจะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิในโครงการนี้บ้างนะครับก่อนที่เราจะไปทราบรายละเอียดต่างๆนะครับกดอะไรกดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสนั้นนะครับก็จะมีผู้ได้สิทธิแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันนะฮะ3กลุ่มด้วยกันได้แก่กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่เรารู้จักกันดีว่าในบัตรของคนจนนะครับกลุ่มนี้นะครับก็จะได้เงินนะครับรัฐบาลเขาจะ โอนเงินเข้าไปให้ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะครับก็จะมีผู้ ใช้มีผู้รับสิทธิเกี่ยวกับกลุ่มนี้ประมาณ13ล้านคนนะครับแล้วก็มากลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่ เสียภาษีนะครับกลุ่มผู้เสียภาษีนะครับกลุ่มนี้นะครับ มีสิทธิ์นะครับ9ล้านคนและกลุ่มสุดท้ายก็คือบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เสียภาษีนะครับจำนวนอีก11ล้านคนรวมแล้วทั้งสิ้นนะครับก็33ล้านคนที่จะได้สิทธิในโครงการคนละครึ่ง นะครับ นี่ก็คือผู้ที่มีสิทธิ์นะครับส่วนเรามาดูเงื่อนไขต่างๆก่อนนะครับที่อัปเดตล่าสุดวันนี้นะใครบ้างที่มีสิทธิ์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับตั้งแต่อายุ16ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับมีสิทธิ์ที่จะใช้โครงการคนละครึ่งนะครับแล้ว ใครบ้างล่ะนะครับที่จะได้เงินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเขาก็มีบัตรอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปสมัครและคนที่เคยสมัครโครงการคนละครึ่งไว้แล้วนะครับก็ใช้การยืนยันในแอปเป๋าตังได้เลยนะครับผมก็ในสิทธิ์ใดใครจะได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ คือถ้า ในผู้ที่เสียภาษีกับผู้ที่ไม่ได้เสียภาษีเนี่ยเขารวมกันเป็น20ล้านสิทธิ์นะครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะเขาก็ใคร มาทีหลังก็อาจพลาดได้นะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรัฐบาลจะเติมเงินให้ 1,700 บาทนะครับก็จะเติมอาจจะก็ต้องมาดูเงื่อนไขทีหลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าจะเติมให้ครั้งเดียว 1,700 บาทหรือจะเติมให้ครั้งละ850 บาทนะครับรวมกับที่ได้ทุกเดือนทุกเดือนนะครับ300นะครับก็จะเป็น 2,000 นะ พอดีเป๊ะมาดูกลุ่มผู้ที่เสียภาษีนะครับกลุ่มนี้นะครับจะได้สิทธิพิเศษหน่อยนะครับก็ จะได้นะครับ 2,400 บาทนะครับก็จะได้ 2,400 บาทสำหรับกลุ่มที่เสียภาษีนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายผู้ที่ไม่ได้เสียภาษีนะครับจะได้ 2,000 บาทนั่นเองครับแล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับนี่คืออัปเดตล่าสุดเลยนะครับจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปที่ต้องการรับสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยลงทะเบียนวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้นะครับ วงเงินในการใช้จ่ายนะครับ ก็ในแต่ละวันนะครับ ก็มาดูในสิทธิ์ของสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะอาจจะใช้จ่ายแบบ ครั้งเดียวหรือหลาย ๆ ครั้งก็ได้นะครับ ส่วน ในส่วนของ ลงทะเบียนผู้เสียภาษีกับผู้ไม่ได้เสียภาษีนะครับ ที่ ได้ใช้จ่ายเนี่ยก็วงเงินนะครับ ในการใช้จ่ายต่อวันไม่เกิน 200 บาทต่อวันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่มาบอกเล่ากันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดแชร์ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ หากว่าข้อมูลนี้ดีมีประโยชน์ต่อท่าน และก็ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆ คนทั่วๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ